สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลจากบทความเรื่อง เสียงเตือนจรวดคู่มือเอาชีวิตรอดจาก PHL-03 กันนะคะ ระบบนี้เนี่ยเป็นระบบยิงจรวดต่อเนื่อง 300 มิลลิเมตรที่เขาว่ากันว่ายิงได้ไกลมากเป็น100 กิโลเมตรเลย ในเวลาแค่ไม่กี่วินาทีเอง ที่น่าสนใจคือบทความบอกว่าอาจจะไม่มีสัญญาณเตือนภัยอย่างเป็นทางการ เพราะงั้นการฟังเสียงให้ออกเนี่ยเลยสำคัญมากๆเลยนะคะ กับการเอาตัวรอด ทีนี้คำถามคือแล้วเสียงแบบไหนล่ะที่เราต้องตั้งใจฟังเป็นพิเศษ แล้วพอได้ยินแล้วต้องทำยังไง มาลองไล่เรียงข้อมูลกันดูค่ะ เสียงแรกเลยที่บทความพูดถึงคือเสียงฟูมฟูมแบบดังมาจากไกลๆอะค่ะ เสียงนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
ครับ เสียงฟูม ฟูม ที่ได้ยินจากไกลๆเนี่ยมันคือเสียงตอนที่จรวดเพิ่งถูกยิงออกจากฐานยิงครับ แต่ประเด็นสำคัญมากๆเลยคือ จรวดเนี่ยมันใช้เวลาเดินทางน้อยมากนะครับ แค่ประมาณ30ถึง45 วินาทีเท่านั้นเอง
โห 30 วิ
ใช่ครับ เร็วมาก นั่นหมายความว่าเราแทบไม่มีเวลาคิดหรือลังเลเลย พอได้ยินเสียงทำนองนี้ปุ๊บเนี่ย ต้องรีบหาที่กำบังที่ใกล้ตัวที่สุดทันทีเลยครับ
อืมหืมเร็วตรงเร็วนะ
ต้องฝึกเลยอะครับ ให้มันเร็วกว่าสัญชาตญาณปกติของเราด้วยซ้ำ
เข้าใจเลยค่ะ คือเสียงแรกนี่เหมือนเป็นสัญญาณเตือนที่แบบต้องเปลี่ยนวิธีคิดเดิมๆไปเลยนะเนี่ย แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ยินเสียงแรกนั้นล่ะคะ แต่ไปได้ยินเสียงฟ้าววาวยาวๆในอากาศแทน อันนี้สถานการณ์น่าจะยิ่งกดดันกว่าเดิมอีกใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ถ้าได้ยินเสียงฟ้าววาวลากยาวๆมาในอากาศเนี่ย นั่นหมายความว่าจรวดกำลังพุ่งเข้ามาหาเป้าหมายในบริเวณที่เราอยู่หรือใกล้เคียงมากๆแล้วครับ
โอ้ย
อันตรายมันใกล้ตัวมากๆแล้ว วินาทีนั้นคือต้องทิ้งตัวหมอบต่ำลงกับพื้นทันทีเลยครับ แล้วก็มองหาที่กำบังที่มันแข็งแรงที่สุดเท่าที่จะหาได้ตอนนั้น อย่างเช่นพวกกำแพงหนาๆ หลุมหรือว่าร่องน้ำก็ยังดีครับ ช่วยลดความเสี่ยงได้เยอะ
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วถ้ามันแบบกระชั้นชิดเข้ามาสุดๆเลย ได้ยินเป็นเสียงวีดแหลมๆปรี๊ดมาเลย แล้วตามด้วยเสียงบึ้มทันที อันนี้คงแบบไม่ต้องสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่ามันใกล้เรามาก
ถูกต้องครับ เสียงหวีดแหลมๆ แล้วระเบิดดังบึ้ม ตามมาติดๆเนี่ยคือเสียงจรวดตกกระทบในระยะที่เรียกว่าประชิดตัวมากๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนั้นเลยนะครับ คือห้ามขยับเด็ดขาด
ห้ามขยับเลยเหรอคะ
ครับผม ห้ามขยับเลย ต้องทิ้งตัวหมอบราบลงกับพื้น หน้าคว่ำลงไป แล้วก็ใช้มือสองข้างกุมป้องกันศีรษะกับท้ายทอยไว้ แล้วก็มีเทคนิคเล็กๆ คือให้อ้าปากไว้นิดหน่อยครับ มันจะช่วยลดแรงอัดจากคลื่นระเบิดที่มีผลต่ออวัยวะภายในได้
อ๋อ มีอย่างนี้ด้วย
ครับ อันนี้คือในกรณีที่แบบเราหลบไม่ทันจริง ๆ การทำแบบนี้จะช่วยลดความเสียหายต่อร่างกายได้มากที่สุดครับ
พอจะเห็นภาพแล้วค่ะว่าต้องปฏิบัติตัวยังไงตามเสียงที่ได้ยิน ทีนี้เรื่องสำคัญอีกเรื่องก็คือที่กำบัง ที่ไหนที่บทความแนะนำว่าปลอดภัยที่สุด หรือว่าพอใช้ได้บ้างคะ
ครับ ถ้าดีที่สุดเลยเนี่ยก็คือหลุมหลบภัยที่สร้างตามมาตรฐาน หรือไม่ก็ต้องเป็นภายในอาคารที่เป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก อันเนี้ยจะแข็งแรงมากครับ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าหาไม่ได้จริง ๆ ในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยที่ที่พอจะใช้บรรเทาได้ ก็คือพวกร่องน้ำเนินดิน หรืออาจจะเป็นพุ่มไม้ที่มันหนาทึบมากๆ อย่างน้อยก็ดีกว่าอยู่ในที่โล่งแจ้งครับ
แล้วที่ที่ควรเลี่ยงเด็ดขาดเลยล่ะคะ
โอ้อันนี้สำคัญมาก ที่ต้องเลี่ยงเด็ดขาดเลยก็คือ พื้นที่โล่งแจ้ง ไม่มีอะไรกำบังเลย หรืออาคารที่เป็นไม้ พวกเต็นท์หรือแม้แต่การหลบใต้ท้องรถยนต์
ใต้ท้องรถก็ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ครับ เพราะว่าพวกเนี้ยแทบจะไม่ช่วยป้องกันสะเก็ดระเบิดความเร็วสูง หรือว่าแรงอัดจากการระเบิดได้เลยครับ อันตรายมาก
เข้าใจแล้วค่ะ มีข้อควรระวังอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ ที่เราควรรู้จากข้อมูลชุดนี้
มีครับ มีอีกประเด็นที่สำคัญมากแล้วก็น่าสนใจ คือระบบ PHL-03 เนี่ย ปกติแล้วเขาไม่ได้ยิงมาแค่นัดเดียวนะครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ มันยิงมาเป็นชุดๆเลย ชุดหนึ่งมีตั้ง 12 นัด
โห 12 นัด
ใช่ครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าหลังจากที่เราได้ยินเสียงระเบิดลูกแรกไปแล้วเนี่ย มันอาจจะมีลูกอื่นๆตามมาอีกหลายลูกในเวลาไล่เลี่ยกันมากๆ
อืม
เพราะฉะนั้นถึงแม้เสียงจะเหมือนเงียบไปแล้ว ก็ยังวางใจไม่ได้ ต้องรอจนกว่าจะแน่ใจจริง ๆ ว่ามันเงียบไปนานพอสมควรแล้ว ค่อยขยับครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ หลังจากที่เสียงเงียบการโจมตีเหมือนจะสงบลงแล้วเนี่ย ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ ที่จะเข้าไปใกล้บริเวณที่เราคิดว่าจรวดมันตก
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่ามันอาจจะมีจรวดบางลูกที่มันตกแล้วแต่ยังไม่ระเบิด หรือที่เรียกว่าวัตถุระเบิดไม่สมบูรณ์หรือ UXO นะครับ มันหลงเหลืออยู่
อ๋อ ลูกด้าน
ใช่ครับ ซึ่งพวกนี้อันตรายมากแล้วรัศมีอันตรายรอบๆ จุดที่มันตกเนี่ย อาจจะกว้างเป็น100ถึง300 เมตรเลยทีเดียวครับ
โห กว้างเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับผม
สรุปแล้วนะคะ หัวใจสำคัญเลยก็คือ ต้องพยายามจดจำลักษณะเสียงเตือนภัยแต่ละแบบให้ได้ ซึ่งมันให้เวลาน้อยมาก ๆ เลยในการตัดสินใจหาที่หลบภัยที่ถูกต้อง ต้องตอบสนองให้เร็วมากๆ แล้วก็ต้องจำไว้เสมอว่า การโจมตีมันมาเป็นชุด แล้วก็อาจจะมีอันตรายจากระเบิดที่ไม่ทำงานหรือ UXO ตกค้างอยู่ด้วย
ถูกต้องเลยครับ คือการตระหนักรู้เรื่องเสียง แล้วก็วิธีปฏิบัติตัวเหล่านี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ข้อมูลทางทฤษฎีเฉยๆนะครับ แต่มันคือทักษะการเอาตัวรอดจริง ๆ ที่อาจจะชี้เป็นชี้ตายได้เลยในสถานการณ์จริง
มันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยครับว่าประสาทสัมผัสทางการได้ยินของเราเนี่ยมันสำคัญต่อการอยู่รอดมากแค่ไหน ในภาวะภัยคุกคามแบบนี้นะครับ
เป็นข้อมูลที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากๆ แล้วก็คิดว่าน่าจะนำไปปรับใช้ได้จริงทีเดียวค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้เราได้ลองคบคิดกันต่อ ว่านอกเหนือไปจากการรับมือเฉพาะหน้าเมื่อได้ยินเสียงตามที่คุยกันมาแล้วเนี่ย มันยังมีการเตรียมความพร้อมในเชิงป้องกันด้านอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่ทั้งในระดับบุคคล หรืออาจจะระดับชุมชนในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยควรจะพิจารณาเพิ่มเติม เพื่อให้เราสามารถรับมือกับภัยคุกคามลักษณะนี้ได้ดียิ่งขึ้นไปอีก